เนี่ยครับคราบกาวออกมาแบบ ง่ายๆนิ่มๆเลยนะครับโดยใช้ตัวนี้ ชื่อเนี่ยนะครับ Magic Clean นะครับสำหรับห้องครัว ตอนแรกผมก็ไม่กล้าซื้อมาใช้นะเอาไหนลองดิลดแรงขัดขจัดคราบไขมันนะครับสำหรับห้องครัวโดยเฉพาะเลยแต่มีพี่ๆช่างนะครับแนะนำว่าใช้ตัวเนี้ยสำหรับล้างคราบกาวล้างคราบฟิล์มนะครับกาวของฟิล์มติดรถยนต์หรือคราบกาวสติกเกอร์นะครับฉีดทิ้งไว้สัก นาที2นาทีหรือสัก5นาทีก็ได้นะครับ แล้วให้มันกาวมันนิ่มนะครับทีเนี้ย เราก็จะ เนี่ยครับ ขูดออกแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆเนี่ยดูดิ มันใช้ได้ผลจริงนะครับ ถ้าเราใช้คัตเตอร์ขูดหรือใช้ทินเนอร์ขัดนี่ก็โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะครับถ้าใช้ตัวเนี้ย เนี่ยครับ ฉีดให้มันฉ่ำๆอย่างเงี้ยมันโหออกอย่างเงี้ยเลยครับออกง่ายๆเลย ผมก็ลองทดลองดูนะครับ ใช้ได้ผลนะครับซื้อมา70 บาท เป็นขวดใหญ่เลยนะครับเนี่ยก็ออกลอกนิ่มๆรูดยาวๆปื๊ดๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยนะครับ ออกมาใสๆเลยนะครับ นะครับ เนี่ยดูกาวเลย ออกมาเป็นก้อนเลยนะครับ ได้ผลจริงนะครับใครที่ กำลังลังเลอยู่เอ๊ะมันใช่ป่าวะนะครับสำหรับเอ๊ะ Magic Clean ผมก็วนหลายรอบแล้วเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่วะเนี่ยตัวนี้นะครับ70 บาทไปหาซื้อมาลองใช้ดูนะครับถ้ามันแห้งเราก็ฉีดแล้วเราก็ซ้ำนะครับประมาณนี้ครับ สั้นๆง่ายๆไปลองลอกดูแล้วใส่ปิ๊งเลยผมลอกไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ